บ้างว่านไป เห็นไหม อ่ะชีวิตคนเราไม่แน่นอน เหมือนผมเนี่ยก็ไม่อยากจะบวชนานหรอก อยากจะสึกตั้งแต่หกวันแรกนะขี้เกียจอยู่ว่างั้น ไปไปมาไม่มีโอกาสสักทีเลย หาเลิกไม่ได้อยู่มาจนทุกวันเนี่ย ก็อยากจะไปเรียนก็เรียนไม่ได้ไม่มีโอกาสตอนนี้มีโอกาสบ้างไม่มีโอกาสบ้างก็เล็กๆน้อยๆไม่ได้เต็มที่ แต่ให้ลูกวัดหลวงพี่ทุกองค์ก็ตั้งใจเต็มที่จะได้มีความกำลังใจให้กับเจ้าอาวาสนะ เจ้าอาวาสที่ส่งมาเจ้าอาวาสวัดส้มปล่อยไงเจ้าอาวาสวัดศรีอุมพรนะ เจ้าอาวาสวัดสวนสำราญเนี่ยเจ้าอาวาสหนองคนทีเนี่ยเจ้าอาวาสวัดภูเขาหวานเนี่ย เจ้าอาวาสวัดบ้านน้อยเนี่ยส่งเขาประกวดเท่านั้นนะครับ เขาส่งประกวดเราคิดว่าไงถ้าลูกวัดเราไปเรียนสอบได้นี่โอ้โหปลื้มเลยนะ แต่เขาจะไม่บอกเราว่าเขาจะให้รางวัลไหมใช่ไหม ถ้าวัดไหนไม่ให้ผมจะทวงถึงที่เลยครับ <laughs> ไม่อายผมไม่รู้ไปครับ นี่นะ
ส่งให้ผมเลย
ครับผมจะประท้วงถึงที่เลยครับว่าเออเนี่ยผมอุตส่าห์ให้ความรู้ ลูกวัดท่านแล้วก็บวช เออสอบสมัครสอบในวัดส้มปล่อยอย่างเงี้ยสมัครสอบในวัดภูเขาหวานไม่ได้สมัครสอบในวัดหนองโป่งนะครับใช่ไหม
ไม่มีกำลังใจ
อ่านี่แหละ
รถรถก็มีรับส่งอาหารกลางวันก็มีให้
ใช่รถรับส่งนะ
ครับขออนุญาตครับ
ครับ จ้า
มีมัดจำสักหน่อยไหมครับ
อ๋ออย่างเงี้ยมัน
เพื่อเพื่อไปฝ่ายกำลังใจ
ยังไม่ได้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
ทดสอบได้ก่อน
ไม่ได้ครับ
ทดสอบ
ตั้งแต่ผมเรียนมานี้ผมไม่เคยมีมัดจำนะผมเรียนมานะแต่แต่ก่อนนะซื้อหนังสือเองซื้อสมุดเองหาจักรยานไปเรียนเอง ไปหาที่เรียนเอาเองนะไม่มีใครนั่นเลยผมเฮ้ยที่ไหนเขามีสอนไว้ไหนปีท่องจำกับไปศึกษากับหลวงพ่อหลวงตานะสมัยแต่ก่อนย้อนไปสามสิบกว่าปีโน้นเลยนะตั้งแต่ยังไม่มีไฟเท่าไหร่เลยไฟยังไม่สะดวกอย่างทุกวันนี่เลยใช่ไหมนั่นแหละ ผมมาอยู่นี่ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเนี่ยผมล็อกก็แก้กันเนี่ยผมมาทำ ค่อยๆไป ใจก็ไม่อยากจะเรียนนะประชุม เจ้าวาดพระธรรมปิฎกกระพุทธบาทแล้วบอกว่าเธอเรียนจนทำเอกแล้วให้เป็นเจ้าวาดได้ ผมก็ไม่เรียนสอบเอกท่านเรียกผมถามว่าทำไมไม่สอบเอกว่าผมไม่อยากเป็นเจ้าวาดครับว่างั้น นี่เห็นไหม ท่านต้องยอมผมเจ้าคุณเจ้าวาดพระพุทธบาทนะ หลวงพี่ส้มปล่อยก็รู้ดี <laughs> ว่าผมว่ากิตติศัพท์เป็นธรรมดาเป็นอย่างนั้น ผมบอกคุณอาจารย์เจ้าคุณผมไม่อยากเป็นเจ้าวาดแต่ผมอยากเป็นพ่อเจ้าอาวาส <laughs> นะฮะ ผมหาเงินให้ครับแต่ให้เจ้าวาดบริหารเงินผมไม่ผมไม่เกี่ยงตรงนั้น ผมเป็นลูกวัดไปไหนก็ได้ ทำดีสักอย่างเราไม่ทำชั่วไม่ทำให้เจ้าวาดเสียใจ
สาธ
เป็นอย่างนั้นุใช่ไหม ต้องมีสติลูก ไปไหนก็ได้ผมมีแต่คนชวนผมไม่อยู่ไปอยู่นั่นอยู่นี่ใครว่าอะไรผมก็ไปต่อ ผมเป็นคนนั้นผมไปอยู่คลองเดือปากช่องจำพรรษาสามเดือนสร้างกุฏิปฏิบัติธรรมได้หนึ่งหลังผมไปอยู่เขาแต่ก่อนไม่แพงหรอกราคาหลังหนึ่งหมื่นสองหมื่นผมก็ทำได้ ทำไว้ทุกวันยังอยู่เลยครับมีภาพไปอยู่เนี่ยผมไปอยู่นะผมไปอยู่บุรีรัมย์อำเภอปราสาท ผมไปสร้างห้องน้ำไปสองห้องผมก็ไปอยู่สามสี่เดือนอีกหลวงพ่ออยู่องค์เดียว พอดีหลวงพ่อแก่เจ้าวาดตายอีกหลวงพ่อตำบลว่า ท่านจะไปไหนอยู่นี่ได้เป็นเจ้าวาดโอ้ผมไม่เอาหรอก เปิดเจนเลย เป็นอย่างนั้นผมอ่ะ ผมไปที่ไหนผมสร้างที่นั่น ผมอยู่บงฝ้าย แค่ กี่เดือนวะสี่ห้าเดือน สร้างเมนหลังหนึ่งนะ มากทายกบอกเอ้าเดี๋ยวตังค์ที่ไหนสร้างตู้อ๋อไม่เป็นอย่างหรอกเกี่ยวกับเงินวัดเดี๋ยวหาเอง สร้างหอสมุนหลังหนึ่ง สร้างห้องน้ำไว้ห้าห้องทุกวันก็ใช้ของผมอยู่ครับ
สาธุ
ผมสร้างหอสวดมนต์สมัยแต่ก่อนนะคิดดูว่า ราคาสองแสนทุกวันเป็นล้านนะครับ นะพอดีโยมก็ตามผมไปเอาโยมไป อาจารย์จะทำอย่างบอกทางนี้หลวงพี่ทำอย่างทำนี่เอาเงินให้ผมเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นก็ทำหอสวดมนต์ทำนู่นนี่นั่นอะไรสักเรียบร้อยเสร็จใช่ไหมผมทำเมนไม่มีเมนผมนอนอยู่ผมมีกองฟอนเผาอยู่ผมก็กลัวผีไตโหงไปหาเอ้ยติดกุฏิไม่มีนอน นึกถึงว่ามันแตกตบแตกตัวของไม้แย่ <laughs> ผมก็เลยหันไปสร้างเมนให้มันลงไฟอีกหลังหนึ่งเสร็จทุกวันก็ใช้เมนอีกผมก็สบายใจใช่ไหมเอ๊ะ
สาธุ อนุโมทนา
วัดบ้านน้อย ใช่ไหมหลวงพ่อเจ้าคุณบอกสร้างวัดมาหลายสิบกว่าปีไม่เสร็จต้องมาผมไปสร้างศาลานะครับ นั่นแหละ หลวงตาเสือมาอยู่ปุ๊บมาขอผมอยู่ที่นี่ปุ๊บผมว่าไปอยู่วัดน้อยผมทำมาเสร็จแล้วอ้างโน่นอ้างนี่ผมเสร็จโดนไล่ครับ เพราะผมเป็นคนไปสร้าง ผมไปสร้างแค่สามเดือนหมดกับสองล้านซื้อเสื่อซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ห้าร้อยตัวซื้อโต๊ะไว้กี่ตัวซื้อหม้อกี่ใบ เบ็ดเสร็จอยู่ตรงนั้นเกือบสองล้านภายในสี่เดือนแป๊บเดียวเสร็จยกช่อฟ้าอะไรเสร็จถวายนั่นแหละศาลาหลังที่อยู่เนี่ยผมเป็นคนไปสร้าง ผมไม่ใช่สร้างลานนอกอะต่อลานอาทิตย์เป็นร้อยนะเนี่ยผมว่าก็เบื้องอย่างผมได้ไป ผมไม่มีเงินสักบาทวัดบ้านน้อยทะเลาะกันเจ้าคุณจังหวัดให้ผมไป วัดดอยหินปูนอยู่ทุกวันสร้างโบสถ์เสร็จกับผมนะครับเจ้าคุณให้ผมไปดูแล วัดเขตสว่างขอกระเบื้องผมศาลาปกก็ผมแล้วก็ถวายทั้งหลังครับ
สาธุอนุโมทนา
สีโอรสอ่ะ นั่นแหละครับ ทำโบสถ์แล้วก็ไปที่อื่นมาของผมให้ ผมถ้าผมไม่สร้างเลยผมก็หลายอย่าง ในชีวิตของผมคือทำทุกอย่างมาอยู่นี่ผมก็ผ่อนที่ผมเป็นเศรษฐีเงินผ่อน ผ่อนที่แต่ก่อนซื้อนี่ไม่กี่บาทหลังได้มาเจ็ดแปดพันผ่อนเสร็จผมก็โอนเข้าวัด เสร็จแล้วก็มาผ่อนฝั่งนี้เสร็จแล้วโอนเข้าวัดผมมาอยู่ที่นี่ จากเนื้อที่มีที่คุณเห็นในเมนเก่าๆรอบมาเนี่ยแค่นี้ไม่มีอะไรหรอก จากเป็นป่ามาลองไงก็ทำได้ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องซีเรียสเพราะฉะนั้นเราก็เรียนไปเรื่อยไม่ต้องอะไรหนาเป็นโอกาสที่ดีเรามีวิธีมีเวลาไขว่คว้าความรู้ผมอะอยากจะเรียนแต่มันก็โอกาสไม่ให้ใช่ไหมอย่างอาจารย์ว่านี่อยากจะเรียนเนี่ยโอกาสไม่ให้แก อาจารย์บวชพระอาจารย์บวชเณรอาจารย์ก่อสร้างอาจารย์นู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้เป็นอย่างนั้น ผมมาอยู่นี่สร้างห้องน้ำสร้างเมรุเงินส่วนตัว ผมสร้างแม่หลวงปู่ในเจ็ดสิบวันครับ เนี่ยเจ็ดสิบวันเสร็จนะ มีตังค์อยู่ห้าพันบาท ผมทำกำแพงรั้วเนี่ยเงินสี่พันบาทผมทำอยู่ประมาณสองเดือนเรียบร้อยแล้วครับ ผมไม่เรียกอะไรใครเลยใครจะให้ก็ให้ใครซื้ออิฐก็ทำใครอยากได้บุญก็ทำเอง ไม่ต้องเอาเงินมาให้ผมแต่เอาของมาให้ผมสร้างเอาของมาให้ก็สร้างเอาบล็อกมาให้ก็สร้างเอาเหล็กมาให้ก็สร้างคุณไม่ต้องคิดมากว่าให้เงินผมแล้วเงินจะไปไหนใช่ไหม ผมพ่อเพชรเพราะฉะนั้นถูกหวยหกพันเอามาถวายผมวันนี้สี่พันผมจะไปซื้อกาแฟผมจะไปซื้อหนังสือเรียน อ่ะบุญกุศลก็เกิดความรู้ใช่ไหมหลวงเพชรได้ความรู้อีกสว่างสวายอีกให้เพื่อนได้รู้ เนี่ยสติมาก็เกิดด้วยนะ
ปัญญาเกิดเลย
ใช่หลวงเพชรไปซื้อเอ็มร้อยกิน ค่าร่างกายกระเพาะเป็นแผลใช่ไหมเห็นหลวงตัวจ่อยไหมวัดหนองโป่งอ่ะกินกาแฟวันหนึ่งกี่กระป๋องเอ็มร้อยเท่าไหร่ทำงานเหมือนทำไปทำไปทำมาทุกวันมะเร็งครับ
เดี๋ยวงวดนี้
ไม่ทุกวันนี้บอกว่ามะเร็งมารอครับ
ไม่เดี๋ยวงวดนี้ผมจะจองโบสถ์เลย
ใช่อันนี้จะไปสัมภาษณ์เอาแต่บันได้สาธุผมไปธุระไปเรียนอ่ะ
สาธุครับสาธุ
พูดเล่นๆไม่อยู่ซีเรียสครับผม